นี่นะครับ เป็นยันมหาโชคมหาลาภนะครับ เป็นยันที่เป็นสิริมงคลมากที่สุดนะครับ เอาละครับเราจะมาเริ่มต้นด้วย ครับเรามาเริ่มชมสูตรหลักสิบบนสูตรลับสี่สูตรโดยกันนะครับ วันนี้ จะนำเสนอ หลักสิบบน สูตรลับทั้งสี่สูตรนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ออก สี่ศูนย์ห้า นะครับ ขอให้ทุกท่านติดตามชมกันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สูตรที่สอง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก สูตรที่สามได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สูตรที่สี่ได้ สี่ สูตรที่สี่สูตรที่สี่นะครับขอโทษครับสูตรที่สี่ได้ เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก เรามาดูกันว่า เอาเฉพาะชนสี่สูตรกับสามสูตรเท่านั้นนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ได้สี่สูตร หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่งได้สามสูตรไว้ข้างล่างนะครับ สาม หนึ่ง ได้หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ได้สามสูตร ห้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง สาม หกได้สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ได้สี่ เจ็ดได้สี่สูตรนะครับเอาใหม่นะครับลบก่อนนะครับ ได้ศูนย์เจ็ด เลขที่ออก เลขที่ออกสี่ศูนย์ห้า เพราะฉะนั้นเลขศูนย์ก็มานะเลขสิบนะครับ งวดที่จะถึงนี้ หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสูตรที่หนึ่งได้ เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรที่สองได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สาม สูตรที่สามได้ แปด เก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ สูตรที่สี่ได้ สี่ ห้า เจ็ด แปดเก้าหนึ่งสาม ครับเดี๋ยวเราจะรู้ผลว่า ชนสามสูตรสี่สูตรได้อะไรนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับเจ็ด หนึ่งสอง สามเจ็ดได้สาม แปดหนึ่งสอง สามสี่แปดได้สี่ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์ได้สอง หนึ่ง สองสาม หนึ่งได้สาม สองหนึ่ง สอง สามหนึ่ง สองสาม สี่หนึ่ง สอง สามสี่ โทษนะครับ เอ่อไปว่าสามได้ หนึ่ง สอง สามสี่สามได้สี่นะครับ เพราะฉะนั้นนี้ลบออกนะครับ แปด สี่ สามหลักสิบหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แปดสี่สามนะครับ แปด สี่และสามรองเจ็ดกับหนึ่งนะครับขอให้ทุกท่านที่รับชมนี้เฮงๆนะครับ งวดต่อไปเป็นหลักหน่วยบนสูตรลับนะครับโปรดติดตามขอให้โชคดีสวัสดีครับ